พี่น้องจ้า พ้ออีกแล้วหมู่หนึ่ง สวยงามที่สุดของปีก็พูดได้เลยจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย ว่าแม่นดอกไม้จ้ะพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งดูล่ะ พุ้น อีหยังนี่ งามงามงาม อันนั้นเพิ่น เจ้าของเพิ่นแม่นบ่ อันนี้ก็สิมีเจ้าของอยู่เบิ่งทรงนี่ โอ้ย หนวดเอ้ย ย่านเจ้าของ โอ้ย งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย
ปาดจังซั่นเลยก็ได้ เออ
งาม
นั่น ปาดจังซั่นละหญิง เออ
โอ้ย
งามคัก
ไม่หยังล่ะนี่
โอ้ เจ้าของตัวไง
สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุขุสุคนจ้า <laughs> พุ้น พุ้นนะจ้า เจ้าของเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย งามงามจ้าพี่น้อง โอ้ย
งามคัก ป๊าด เบิ่งนี่
พุ้นน่ะ
สุดยอด
พี่น้องเอ้ย
ไปเดิน
หาต่อ
หมู่แรก ไปหาต่อพุ้นเด้อหญิง
น้องจ๋า มาพ้ออีกแล้ว ป่าเห็ดอันเนี้ยจ้ะพี่น้อง
อันเนี้ยหมู่นี่
พี่เฮาเอาพี่ในพี่ ในหินพี่เห็นบ่ สองดอกเอาก้อนนี่จ้า นี่ ใส่ถุง พี่ ป๊าด นี่แหละ นี่แหละ พุ้นน่ะ เบิ่งขาเพิ่นจ้ะพี่น้องจ้า สะออนบ่จ้า พุ้นน่ะ ตัดจังซี่แล้ว
นี่ล่ะ ปิดเชื้อให้เพิ่นนำ ปีหน้าให้มาเอาอีก เออ
โอ้ย เลิศเลิศเลิศ ไป ขยับออกไปจ้ะ
มัน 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 พี่น้องเอ้ย
พี่
ป๊าด นี่แม่
พี่พ่อ โอ้ย เพิ่นอยู่ใต้มอสสนุก ขาเพิ่นละงามเนาะ ไปจ้ะ โอ้ย พี่ พี่
หมู่นี่แม่ เอาไม้ออกให้พี่เนี่ย เออ นั่น หมู่นี่แม่
อันนี้น้อยๆ เอาไว้บ่
เอาเลย เอาเลย
บ่
มันหาถูกแล้ว มัน
เนาะ ใหญ่ มันเป็นไงเนาะ
มันใหญ่แล้ว นั่นน่ะ
แต่ว่าขาเพิ่นงามอยู่เด้
เออ ไปบัด คุณเอาคุ้มหม่อง มีอีกเด้อพี่น้อง อีกหมู่หนึ่ง คุณเอาหมู่น่ะ ไปบัด
ตื่นเต้น ตื่นเต้นพี่น้อง
โอ้ย ใจละ
ตามหนวดสีมานะจ๊ะ
ตามหนวดสีไปจ้ะพี่น้อง ใส่ละ นี่บ่ จ้า หมู่นี่บ่ เอ้า นี่หมู่นี่ อีกหมู่หนึ่งพี่น้อง
ไต่มอด นี่ครับ ไต่มอดหลายโพด งามคัก ขาเพิ่น